อ่า ต่อไปครูตั๊กก็เห็นว่าผักสุกได้ที่อีกแล้วนะคะ ก็จะใส่ ต้นหอมค่ะ กับผักชีลาวนะคะ นี่มันจะทำให้ชูรสหอมอร่อย แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ และสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีเมนู เป็นเมนูที่ครูตั๊กคิดถึงอดีต คิดถึงตอนสมัยครูตั๊กยังเป็นเด็ก ครูตั๊กไปอยู่กับพี่สะใภ้พี่ชายที่ เอ่ออยู่ในตัวเมือง ครูตั๊กอยู่ต่างจังหวัด ก็หมายถึงว่าอยู่ในตัวอำเภอ แต่พี่ชายกับพี่สะใภ้อยู่ในเมือง ก็ครูตั๊กก็มาเรียนในเมือง ก็จะมาย้อนอดีตนะคะ ที่จะทำแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นเนี่ยเป็นแกงทางอีสาน แกงอีสานบ้านเฮานะจ๊ะ ก็แกงแล้วก็สิห่อ ห่อกับข้าวให้พี่ชายไปทำงาน พี่สะใภ้ไปทำงาน เพราะพี่ชายกับพี่สะใภ้เป็นครูทั้งคู่นะคะ ก็จะห่อข้าวไปทานกัน ก็มีหลานด้วยนะคะ หลานก็ยังเล็กๆอยู่ที่ครูตั๊กเลี้ยงมานะคะ อ่า ก็คือหลานแหม่มนั่นแหละค่ะ หลานแหม่มที่มาเยี่ยมครูตั๊กนะคะ ก็ครูตั๊กก็เลี้ยงมาตั้งแต่เขายังแบเบาะนะคะ แล้วก็อาหารเมนูมื้อนี้นะคะ เป็นเมนูที่เป็นเมนูโปรดของครูตั๊กที่ครูตั๊กทาน ไม่จำเป็นต้องทานกับกับข้าวด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทานด้วยข้าว แต่ทานเปล่าๆได้ เพราะมันมี วุ้นเส้น วุ้นเส้นในทางอีสานเขาเรียกว่าเส้นฮ้อนนะคะ เส้นฮ้อนบ้านเฮานะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ เครื่องปรุงก็สิมีเนี่ยค่ะ ไอ้พริก แดงจินดา พริกกะเหรี่ยงบ้านเฮานะจ๊ะ แล้วก็ไอ้ ใบ มะกรูด แล้วก็ ที่จะ เคล็ดลับของครูตั๊กก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวใส่นิดนึง เพราะครูตั๊กไม่ใส่ไอ้ ผงชูรส แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ก็บุบๆนะคะ บุบๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ หั่น แล้วก็หอมแดง รากผักชี กระเทียม ข่า โขลกให้ไม่ต้องละเอียดมาก เพื่อที่จะเอาลงไปผัดก่อนให้มันหอมนะคะ แล้วก็จะ แกงใส่ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องนี่เป็นปลายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ เอฟ ซี ชอบยี่ห้อไหน แล้วแต่ครูตั๊ก อันนี้ปลากระป๋องของครูตั๊กเนี่ยสองกระป๋องนะคะ เป็นปลากระป๋องโลซ่านะเนี่ยครูตั๊กชอบยี่ห้อนี้เพราะว่ามันหอมอร่อยนะคะแล้วแต่ใครจะถามแม่ครัวแล้วก็แล้วแต่นะคะผักนะคะผักก็ไม่มีอะไรมากผักก็แล้วแต่ชอบนะคะครูตั๊กใส่ต้นหอมผักชีลาวและก็ดอกหอมจ้ะดอกหอมบ้านเฮานะคะมันหอมหอมนะคะแล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชูผักก็จะเขียวสดอยู่เสมอนะคะก็กรอบด้วยนะคะเคล็ดลับในการทำอาหารเราก็ต้องมีนะคะอ่าเครื่องปรุงนะคะก็มีน้ำปลาสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าของคุณตั๊กก็เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปที่สุกเรียบร้อยแล้วอ่ะก่อนอื่นคุณตั๊กขอโขกนี่นะคะ โขก ไอ้หอมแดงรากผักชี กระเทียมนะคะ ตะไคร้ไอ้ข่า ตะไคร้ไม่ต้องนะคะตะไคร้ก็เอาลงผัดแบบนี้เลย แล้วก็พริกแดงจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ คุณตั๊กก็เผ็ดพอประมาณหนึ่งนิดหนึ่งอ่าคุณตั๊กก็จะโขกนะคะ โขกให้พอบุบๆนะคะ มันก็จะหอมนะคะ พริกกะเหรี่ยงนี่เป็นพริกทางอีสานนะคะมันสีหอมเผ็ดแล้วก็สิเผ็ดน้ำจ้ะ แกงมื้อนี้เป็นแกงที่ไอเป็นแกงเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ
เป็นรสชาติไปทางอีสานเพราะมีปลาร้าเป็นตัวนำ
จ้าเป็นรส อืม
มีกระป๋องเออปลากระป๋องเป็นตัวตาม
อืมวุ้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้นภาษาอีสานเรียกว่า
เส้นห้อนจ้า เส้นร้อน
อันนี้โดโด้ก็จะชอบนะ
กินได้อืม
เพราะว่าโดโด้ก็ชอบกินปลากระป๋อง
ชอบกิน อืมชอบกินวุ้นเส้น
อาหารหลักโดโด้นี่คือต้มยำปลากระป๋อง
อืมแค่นี้พอค่ะ
กับวุ้นเส้น
ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ
ตะไคร้ไม่ตำ
ไม่ไม่ไม่ตำค่ะ
ใส่ไปด้วยกัน
ก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะใส่น้ำมันพืชนิดหนึ่งเพื่อเหยาะที่จะผัดเครื่องนะคะให้มันหอม อืมพอกระทะ ร้อนแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะเหยาะน้ำมันผัดเครื่องพวกนี้มันจะหอมนะคะ ใครไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะคะแต่คุณตั๊กผัดว่ามันหอมดีนะคะ ผัดเครื่องนะคะ
นิดหน่อยพอเคลือบกระทะ
อืม
นี่ทำครั้งแรกตอนอายุกี่ขวบ
ตอนทำครั้งแรกก็ต้องทำอายุสิบเอ็ดขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะคะทำเอง
สูตรเนี้ยนะ
ใช่นึกถึงอดีต
ใครสอน
พี่สะใภ้ เห็นพี่สะใภ้ทำก็ทำก็จำเอามาแม่ก็เคยทำให้กิน
มันมันไม่มีเมนู
ผัด
อะไรที่ไหนใช่ไหมคิดเองใช่ไหมเนี่ย
หอมค่ะ คิดเองแกงปลากระป๋องใส่เส้นห่อนบ้านเฮ้าเนี่ยค่ะ มันจะแซ่บหลายค่ะแซ่บแซ่บมันผัดให้หอมเลยด้วยจ้า
จะบอกให้นะอยู่เราอยู่กันมากี่ปี
สามสิบสามปี
ไม่เคยทำให้กินเลย
ที่วันนี้แหละ
อืม
อ่าต่อไปก็จะใส่ข่านะคะ ให้มันหอมค่ะ เห็นไหมก็จะหอมขึ้นมาอีก
และและอยู่กันมา เธอก็ไม่เคยทำกินเอง
<laughs> อันนี้นึกอยากเออเราว่าเราทำ อาหารนึกอยากจะแบบ ทานนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะอ่า พอ
ปรุงเนี่ยกระแอมไกกันใหญ่
อ่าเสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำกรอง
อืม
น้ำสะอาด
กระแอมกระไอกัน
ใส่สักสามถ้วยเนี่ย
โอ้ มันต้องไอแน่นอนแหละเพราะว่า มันกลิ่น
ใส่น้ำปลาก็สี่ถ้วยนะคะ ดีโดยังไงเลย อ่ะคุณตั๊กก็ใส่น้ำประมาณสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยใบนี้ค่ะ นะคะ น้ำเปล่านะคะน้ำกรองเรียบร้อยแล้วสี่ถ้วยนะคะแล้วคุณตั๊กก็เดี๋ยวรอให้ <coughs> น้ำเดือด นะคะคุณตั๊กก็จะใส่ปลากระป๋อง นะคะ แล้วก็ปรุงรส เอาผักลงก็เสร็จเรียบร้อย
อันนี้ใครที่แบบอยากป้องกัน มีน้ำหูน้ำตาน้ำมูกเลยนะฮะอันเนี้ย <laughs> อโรมาอโรมา รับรองว่า
น้ำเดือดแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่ปลากระป๋องนะคะ
ครับ
ใส่ปลากระป๋องนะคะคุณตั๊กใส่สองกระป๋องนะคะ
ไล่หวัดไล่หวัด ไล่หวัดไล่
สมุนไพร
สมุนไพรลมสมุนไพรไปในตัวเมื่อกี้ กระแอมกระไอกันต้องต้องต้องตัดพัก
นะฮะ
ตอนนี้คุณตั๊กก็เสียงเปลี่ยนนะมีน้ำมูก ไล่หวัด สีสวยเลยเนาะ
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ให้มันหอม
เดี๋ยวยิ่งใส่ปลาร้าลงไปก็จะยิ่ง
ผักนี่ใส่ตามใจชอบนะคะ ผักอะไร ใส่กะหล่ำปีก็ได้ ผักกาดขาวก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใบแมงลักก็ได้ ไม่ว่ากัน
แต่ที่ขาดไม่ได้คือผักชีลาวใช่ไหม
เออ ผักชีลาว
เพราะกลิ่นมันต้องเอากลิ่น
อ่า คุณตั๊กก็จะเหยาะนี่ไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง เพราะคุณตั๊กว่ามันจะนัวขึ้นนะคะ อ่าจะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ช้อน นิดหนึ่งช้อนครึ่งนิดหนึ่ง ตามด้วยเกลือ เกลือมันจะได้รสชาตินัวขึ้นนะคะ นะคะเกลือ เกลือครึ่งช้อนชานิดนึงค่ะ ที่จะขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า
ไม่น่าเมื่อวานไปถอยมาสองขวด
น้ำปลาร้านะคะ อืม อืมนะคะ ปรุงเลยค่ะให้มันอร่อยเลย รสชาติเอาตามรสชาติของเรานะคะ
อืม
ไม่ว่ากัน
คือนัว
เอาแบบนัวแบบแซ่บแล้วแต่
อืม
<coughs> เดี๋ยวกูตักขอชิมน้ำก่อน
อืม
รสชาติโอเคเลย คุณตั๊กก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะคุณตั๊กไม่ตัดวุ้นเส้นนะเพราะว่าอะไรก็ วุ้นเส้นก็ไม่ต้องแช่นะคะมัน ในตัวอยู่แล้วให้พี่
แค่ล้างน้ำ
แค่ล้างน้ำเฉยๆนะคะ
แค่ล้างทำความสะอาดไม่ต้องไปแช่
ล้างทำความสะอาดค่ะไม่ต้องแช่ วุ้นเส้น <coughs> มันจะเหนียวนุ่ม อ่าคุณตั๊กก็จะใส่ดอกหอมนะคะ เดี๋ยวผักชีลาวใส่ที่หลังกับต้นหอม แดงพริกนะคะเนี่ย พริกกะเหรี่ยง
ปลากระป๋องด้วย
ปลากระป๋องด้วย น้ำปลายี่ห้อนี้ ไม่เอาเอายี่ห้อนี้แหละใส่แล้ว อ่าต่อไปคุณตั๊กก็เห็นว่าผักสุกได้ที่อีกแล้วนะคะก็จะใส่ ต้นหอมค่ะ กับผักชีลาวนะคะ นี่มันจะทำให้ชูรสหอมอร่อย แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น
สไตล์อีสาน
อ่าสไตล์อีสานสไตล์อุดรพ้นอุดรบ้านเฮานี่
ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่ใช่สไตล์อีสานปลาร้าลงไปเกือบครึ่งขวด
นี่เห็นไหม นะวุ้นเส้นดีมากเลยนะ
คนระวังอย่าเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาแหลก
อืม ไม่เป็นไรเห็นไหมวุ้นเส้นพี่โดจะชอบมากนะคะ
โดครับโดมาดูซิแม่ทำอะไรโดโดมาดูซิ มาดูซิแม่ทำอะไร
อืม
คุณแม่ทำอะไรแกงอะไร
แกงปลากระป๋อง
ทายซิ
วุ้นเส้น
แกงปลากระป๋องใส่วุ้นวุ้นอะไร
ใส่วุ้นเส้น
โอเคครับ
ชอบไหม
ครับครับ
โอเคครับ
กินไหม
ครับ
อืมเดี๋ยวลองมากินนะ
โอ้นี่ เป็นนั้นว่าของคุณตั๊กก็สุกเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย หอมหอมคุณตั๊กลองชิมอีกที อืม อร่อยมาก อ่ะคุณลองชิมดิ
ลงตัวเลยเหรอ
อืม อ่ะ ผักก็สุกแล้ว แซ่บเลยนะ
อืม ปลาร้าอีกหน่อย
<laughs> ได้ปลา
ปลาร้าอีกหน่อย คือคือที่จริงเติมเกลือก็ได้แต่ว่าเอาเอาทั้งกลิ่นทั้ง
อืมได้
เนี่ยเพิ่มความ เค็มนิดอืมเค็มนิด
เพิ่มความนัว อ่าพอแล้วค่ะ
พอพอเมื่อกี้ผักมันลงไปไงมันเลย
นี่วุ้นเส้น
จาง จางเราก็ใส่ปลาร้า
วุ้นเส้นน่าทานมากเลยนะคะ
หรือใครไม่ไม่ไม่ชอบ อ่ารสกลิ่นแรงอะไรก็เป็นเกลือก็ได้น้ำปลาก็ได้ อืม นี่แหละประมาณนี้ดีแล้วผักจะได้ไม่สลดมาก สดน้ำแล้วก็เนี่ยนะ เมื่อกี้ตอนผัดอยู่ก็
แซ่บ
สมุนไพร น้ำหูน้ำตา ครูตั๊กยังฮึดฮัดอยู่ ใครเป็นหวัดหายนะฮะอันนี้ อ่ะเสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวตัก
ตักกินคนละถ้วยเลยตักเส้นเปล่าๆกูตักใส่เนี่ยชีพนี่แต่วุ้นวุ้นเส้น
อืมคนละถ้วยเลยวันนี้ ของผมเน้นน้ำกับผัก
ที่โดโด้
เพียโดก็วุ้นเส้น
อืม
กับปลากระป๋องอ่ะ
กับปลากระป๋อง อืม
โยมชอบ
ทานเล่นๆนะคะอร่อยมากนะคะเนี่ย ผักชีลาว
ยิ่งหน้าหนาวเนาะ
เออหน้าหนาว
ยิ่งอากาศหนาวนะ
สดร้อนๆ
ใช่ครับ ร้อนๆ หรือใครเป็นหวัดคัดจมูกนี่โล่งเลยโล่งเลย
อืมไปดูปลากระป๋องเยอะหน่อย โดครับมาเอาเลยลูกโด
อาโดมายก โดครับ อ่ะมายกเลยไป
อืม
มายกหยิบช้อน
ถ่าย อ่ะ
ไป
ช้อน
พี่โดมาเลย
อ่ะไปไว้บนโต๊ะเลย
มาได้ก่อนก็ได้แล้วถ่ายด้วย
เดี๋ยวก่อนมาตามมา
นี่อะไร
แกงปลาอะไร
แกงแกงแกงปลาป๋อง
แกง ใส่วุ้น
เห็ดวุ้นเส้น
ชอบไหม
ครับครับมา
เป็นอาหารอะไรอีสาน
พี่ตาล
ทางจังหวัดอะไร
อืม
จังหวัดอุดรธานี
ครับโอเคครับเนี่ยค่ะ
ไป
อ่าโอเคนะคะ
ดี
ไปพี่โดถือไปเดี๋ยวแม่เอาช้อนให้
ไป
ไป
อืมนั่งรอเลย อ่าพี่โดสวัสดี เอฟ ซี เป็นทางการ
สวัสดีครับยัง
อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับนี่ ขึ้นโต๊ะมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
น่าก
อ่าพี่โดกินเลยลูก
ินน่าอะไร
น่าน่ากินน่ากิน
อ่าเอาเลยพี่โด
อ่าเลยอ่ะพี่โด
ก็ทานเลย
อ่าเพื่อนๆไปทานด้วยกันนะคะ
ทานเลย
เอฟ ซี ด้วยค่ะ อ่ะพี่โดอ่ะเดี๋ยวแม่จะตักใส่ข้าวนิดนึงพี่โดครับทานด้วย
ก็ทานเลย อืมอืม
เป่าก่อนนะ
หอมเลย
เป็นไง
ดอกหอมมันหวาน
อืม
พี่โดกินเลย
เขารอให้หายร้อน ไปครับ
อร่อยแซ่บนัว
กินร้อนๆกำลัง
เย็น เปิดแอร์
โดจะให้เปิดแอร์แล้วตอนนี้ก็กรุงเทพเราเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะฮะ
อากาศดี
อากาศเริ่มร้อน เป็นไงรสชาติเหมือนสมัยเด็กหรือยัง
เย็น
ไม่เปลี่ยนแปลง
บอกถึงเพื่อนฝูงที่ชมอยู่ที่กุมภวาปีไหมเนี่ย อ่ะ
บอกถึงเพื่อนให้เรียนด้วยกันนะ เพื่อนเพื่อน ครูตากระเฮ็ด สูตรแบบกุมภาวาปีอุดรบ้านดอนแก้ว
อืม
<laughs> สูตรนี้ต้อง สงวนลิขสิทธิ์
ฮะ
<laughs> เพราะว่า อยากกินเฮาก็เฮ็ดกินเอง
เย็นเย่
แล้วก็เฮ็ดแบบรสชาติของเฮาแบบบ้านๆ แล้วก็สไตล์แบบเมนู
เอ๊ะ
แบบบ้านๆกินรสชาติของเฮาเอง มันก็สิแซ่บ
อืม
มันหอมเลย
อืม
ก็
ไม่อืม
บ้านใคร เอฟ ซี ท่านใดมีเคยทำไหม หรือมีเมนูคล้ายๆอย่างเงี้ย
มุน
เมนูในความทรงจำเมนูที่
กินก่อน ครับแม่นะ
อืม
ทำเองอะไรเองอ่ะ ลองลอง
เอามา
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะฮะ ก็ลอง คอมเมนต์มาว่า เออ
เอามา
ที่บ้านก็ทำเหมือนกันแบบนี้
อืมคอมเมนต์มานะคะ
ใช่ครับ
พี่ตั๊กทำมา
นี่ นี่เราเอาปลาอื่นได้ไหม ไม่ปลากระป๋อง
ได้
เออ
ปลา
นะ
ปลาชิโก้ก็ได้
ปลาเลยนะ
ปลาชิโก้
มันคืออะไร
ปลาแห้ง
เออ ปลาแห้ง ใช่ใช่ใช่ ถ้าใช้ปลาแห้งนะ ก็จะแซ่บ
ดูว่าผมเอง
เอาแบบง่ายๆ
ร้อน ฟิวโดกลัวร้อน
อ๋อร้อน
อัน
ไม่ร้อนแล้วลูกกินไม่ได้
ตักมา ชิมหน่อย มันคล้ายๆแกงแกง ที่ไปทำให้ พี่แตนไหม แกงแกงอะไร
นั่น
นั่นนั่นเขาเรียกไก่
แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
อ่านั่นแกงไก่ รสชาติมันจะคล้ายกันไหม
ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละอย่าง
อืม
มันคนแบบ
มันมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวใช่ไหม
อืม
ชิมเลย ติดปลากระป๋องมาหน่อย
มันเป็นปลา มันก็จะ
อันนี้เป็นแบบง่ายๆด้วยนะ
อืม
ง่ายๆด้วย ยังไม่ซดน้ำฮะ มันยังร้อนอยู่ ทำเหมือนเป็นสปาเกตตี้เลยผม กินเส้นกัน อืม อืม มันนัวปลาร้า อร่อย อร่อย ซดน้ำหน่อยนะ วุ้นเส้นมันดูดน้ำเข้าไปด้วยเนาะ มันก็วุ้นเส้นก็เลยอร่อย ดูละมันแตกต่างตรงที่ว่ามันมีน้ำของปลากระป๋อง ลงไป มันหวานปลากระป๋อง แล้วมันก็นัวปลาร้าครับ โดโด้กลัวกลัวร้อน
ไอ้นั่นน่ะมันหอมพริกกะเหรี่ยงเลยนะ
ใช่ ชอบเผ็ดมากเพื่อนๆก็ใส่มากนะฮะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อืม
ใส่ลูกโดดก็ได้
อืม ใส่ลูกโดดลอยนะ พริกกะเหรี่ยงแบบหอมๆมานะ ใครชอบเผ็ดก็กัดเอา งั้นก็สำหรับแกง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ใส่วุ้นเส้น ใส่เส้นห่อนบ้านเฮา
จ้ะ
ไงพี่โด อร่อยไหม
ครับ
อืม
วิวโดกลัวร้อนนะ กว่าจะสตาร์ทได้แต่ก็เขาก็ระวังตัวเขา
แม่ แม่
อร่อยนะ ซัดใหญ่เลย
ค่ะสำหรับคลิปแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะใส่ผักชีลาว
อืมใส่ใส่ปลาร้า
ต้นหอมดอกหอมก็คุณตั๊กก็ฝาก เอ ฟ ซี และเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะครูตั๊กจะได้มีกำลังใจในการทำเมนูต่อๆไปนะคะค่ะครูตั๊กก็ฝากด้วยนะคะสำหรับช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะกดไลค์กด
ครับ
ครับ
แชร์ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณสำหรับความรักความเมตตาให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
พักนี้คอมเมนต์มาว่าเออโดโด้อย่างนั้นอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเร็ว
นี้โดโด้กินน้อยกินมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ เจอกัน
เจอกันต่อไปครับ
อ่าตอนนี้อร่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้ว ฝีมือแม่เออกินหมดแล้ว อร่อยไหม
สวัสดีครับมัน
อืม
เผ็ดด้วยล่ะ
อืมอืม
กิโดโดพูดเปิดแอร์
อืม อืม
มองพัดลมดูเอาไปหันพัดลมให้ลูกหน่อยคุณ ล็อกเลย ล็อกพัดลมไว้เลย
ชอบไหม ชอบอยู่แล้วของถูกใจ
แต่เผ็ดไงเผ็ดร้อนไง ร้อน ร้อนแล้วมองพัดลม หันไปทางลูก
กินแล้วไปลูก เก่งนะพี่โดกินอาหารอีสานได้เนี่ย
ลูกอะไร
ลูกอะไร
อีสาน
เออลูกอีสาน แซ่บเลย
ว่าว
ลูกอีสานบ้านอะไร
บ้านเฮา
มาบ้านเฮา แซ่บอีหลีบอกยายดิ
แค่บีดี
กินฮอดใคร
ยาย
เออกินฮอดยาย
ยาย
ครับยายก็มากิน
อืม
ไม่ยอมวางเลยพอดี พอได้ที่แล้วไม่ยอมวางเลยแสดงมันอร่อยนะเนี่ย
อืม
ใช่ไหมโดโด้มันอะไร มันอะไรมันแซ่บ
มันแซ่บ
อ่ามันแซ่บเก่งมากเลย แม่ก็ยังบอกว่ามันแซ่บเลย
อืม